สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Misao แล้วครับ และนี่ก็คือคอลเลกชันการตายโง่ๆที่ผมไปตายมา <laughs> โอ้ย เก็บให้ครบเลยไหม ฮะ แหม โอเคครับ ก็จาก part ที่แล้วนะ เราก็ไปได้ของมาเยอะมาก แล้วก็จาก part ที่แล้วผมยังไม่ได้เปิดกล่องนี้เลยครับ นี่เลย เหมือนว่ากุญแจนี้จะมาใช้เปิดกล่อง ที่เด็กที่ถีบเราตอนเล่นเปียโนให้มา อืม ดูหมา โอ้ย ดูหมานอะไรล่ะ ดูเหมือนมันจะพอดีกับรูของกล่องเลยนะ แปะ กล่องเปิดแล้ว ได้รับกระดิ่งคุ้มกัน เอาไว้ปกป้องจากผีร้ายชนะน้องแว่น มันเอาไว้ทำอะไรเหรอ มีอะไรที่ฉันช่วยเธอได้ไหม คำใบ้มา อ่ะ อันนี้อ่านแล้ว โอเค ผลของกระดิ่งคุ้มกันน่ะ มันดูอ่อนแอมากเลยนะ ฉันไม่คิดว่า มันจะพก ไปไหนมาไหนได้ตลอดหรอก แต่ว่านะ ถ้าใช้กับวิญญาณที่อ่อนแอแล้วก็ วิญญาณที่อ่อนแอ วิญญาณที่อ่อนแอ อ๋อ ผมจำได้อยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ แกน่ะนะ มีแต่หัวใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นก็เลยอ่อนแอไง ฮะ โอเค อ้าว กระดิ่งพังแล้ว โน เฮ้ย ห้องนี้มัน ตุ๊กตาเหรอ ทำไมถึงมีห้องอย่างนี้ในโรงเรียนได้นะ ใครเป็นคนทำขึ้นมาเนี่ย ห้องมันคุ้นๆ แถมตุ๊กตาก็คุ้นมากครับ เหมือนเกมไหนนะ นึกไม่ออก นี่มันในห้องทดลองนี่นะ บางทีอาจจะเป็นเจ้าปีศาจนั่นก็ได้นะ ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วนี่มัน ตุ๊กตาผู้หญิงแสนสวยงาม ใส่เสื้อสูทสีแดง ดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้ากับชุดของเธอเลยนะ นี่มันยูนิฟอร์มของโรงเรียนเรานี่นะ อย่าบอกนะว่า ชุดยูนิฟอร์มโรงเรียนที่แสนสกปรก อ่ะ นี่มันอะไรเนี่ย เด็กผู้ชายกำลังหลับไหลอยู่ที่นี่ อ่ะ มีอะไรเขียนไว้บนกระจกด้วย อากิ ฉันคือตัวตนอีกคนหนึ่งของเธอ แล้วฉันมั่นใจว่าเราน่ะ ไม่เคยพบกันมาก่อนหรอก แต่ว่านี่คือชะตากรรมของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วนะ ฉันจะคอยเฝ้ามองเธอตลอดไป อาเล เธอเป็น ฉันอีกคนหนึ่งเหรอ เอ๊ะ ลืมตาทำไม ฮะ เอากดได้ด้วย เฮ้ย กูก็ยังจะไปหลงกลกับเกมโง่ๆอย่างนี้เนี่ย บ้าเอ้ย ไม่สนใจแล้ว จะทำอะไรก็ทำ เชอะ ฉันไม่สนแล้ว ไปแล้ว เบื่อ แล้ว ที่เอา key item เราครบแล้วเลย เราก็เอาไปบูชายันได้เลยนี่ ไปไปไป แต่มันยังเหลืออีกหลุมนึงนี่ สวัสดีครับ เอาของมาฝากครับ มา ถวายเครื่องเส้นทั้งหก คุณได้ถวายเครื่องเส้นทั้งหกไว้ที่แท่นบูชาของมันแล้ว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทำไมมันถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ อืม นั่นสินะ และทำไมไม้เบสบอลยังใช้ได้อยู่ ลองไปคุยดีกว่า เผื่อได้คำใบ้ สวัสดีน้องอ้อย ว้าว เดินถอยเฉย น้องอ้อย มีคำใบ้อะไรไหม มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ขอคำใบ้หน่อยน้องอ้อย เพื่อที่จะปลดปล่อยคำสาปนะ เธอน่ะ ต้องไปหากุญแจทั้งหกที่ซ่อนอยู่แถวโรงเรียนนี้ เพื่อวางไว้ที่แท่นบูชาของมัน แล้วก็สามารถเช็คการสำเร็จได้ที่ Key Item List ใช่นี้อยู่แล้ว ฮะ เธอได้ถวายมันไปเรียบร้อยแล้วเหรอ แต่นั่นมันทำไมมันถึง ไม่ได้ปลดปล่อยคำสาปนี้กันนะ บางทีคนโอนิกาวาระอาจจะรู้ก็ได้นะ น้องแว่น น้องอ้อย มา เดี๋ยวไปคุยก็ได้ คุยชั้นล่างนี่แหละ มาพี่โล้น มีอะไรหรือเปล่า เข้าใจละ งั้นเธอก็ถวายมันไปที่แท่นบูชาแล้วสินะ ยังไงก็ตามแต่ดูเหมือนว่าคำสาปแต่ยังไม่หายไป ดูเหมือนว่าเราต้องการการสังเวย สังเวยเหรอคะ เธอเห็นหลุมศพสีแดงข้างนอกไหม หนึ่งในวิญญาณพวกนั้นที่ตายน่ะ จะมีชื่อถูกสลักไว้บนหลุมศพ มันจะต้องเป็นการสังเวยเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอ มีหลุมศพทั้งหมดสี่หลุม แต่หนูเห็น แต่หนูเห็นเจ็ดนะคะ แล้วก็อีกสองหลุมตรงนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นหลุมศพของใครสักคน แล้วก็อีกหลุมหนึ่งเป็นหลุมหลุมหนู เพราะมันมีชื่อหนูด้วย เพราะงั้นแล้วมันจะต้องเป็นสี่ชื่อ สามในพวกเขาได้ถูกสลักชื่อลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกแค่หนึ่ง และก็คนสุดท้ายที่ต้องสังเวยก็คือ คือ คือ เพราะฉะนั้นแล้วหนู หนูที่เป็นคนสังเวยเองค่ะ นั่นคงเป็นไปไม่ได้หรอก หลุมศพพวกนั้นน่ะ มันเกิดจากความเกลียดชังของเธอ มั่นใจเลยว่าเธอน่ะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่เธอเกลียดหรอก แล้วก็เธอน่ะไม่สามารถสลักชื่อลงตรงนั้นได้เองด้วย เธอน่ะเป็นคนช่วย อ่า Misao ไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นแล้วเธอน่าจะยังไม่เกลียดนะ ยังมีคนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่ คิดให้ดีล่ะว่าใครต้องถูกสังเวย คนที่ Misao เกลียดอย่างนั้นเหรอคะ ผมรู้ละ ไม้ ไม้มันเอาไว้ทำอะไร นี่อาจารย์ ใช่เหรอ นี่มันอะไรกัน คำสาปจะไปหายไปอีกแล้วเนี่ย บางที Misao อาจจะเกลียดเขาก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ฟังเธอเลยอ่ะ อย่างนั้นแล้วถ้าฉันสังเวยเขาแล้วก็ อาจารย์ เออ เออ เลือดผมยังไม่หยุดไหลเลยครับ อ๋อ นั่นไม่เป็นไรหรอกค่ะอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ก็ได้ไปสบายแล้ว เอา เอา หลุมศพครบสี่หลุมยังอ่ะ เอ้ย ครบแล้วนี่ ไหนดูสิ โทมะ ฉันได้ยินเสียงกระจกแตกอะ เธอ เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องทำเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันน่ะถวายของเซ่นไหว้ไปแล้วไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Misao ก็น่าจะถูกช่วยแล้วล่ะ เมื่อกี้เสียงแม่งโคตรหนึ่ง เสียงผมนี่แหละ อ้าว อะไรกัน flashback ก่อน Misao ฉันรู้นะ ไม่เดฉันจะบอกอะไรให้ เธอก็น่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอปากโป้งออกไปนะ ถ้าเธอไม่อยากให้รูปที่ฉันถ่ายเมื่อไม่กี่วันก่อนหลุดออกไปแล้วก็ เธอต้องทำตัวดีๆ เข้าใจใช่ไหม ยายผู้หญิง งี่เง่า เอาล่ะ ตอนนี้ก็ให้ความรักกับเธอให้มากๆนะ ทำไรอ่ะ ข่มขืนเหรอ เออ หยุดนะ ไม่ ไม่เอาอีกแล้ว มีใครอยู่ตรงนั้นไหมครับ อย่าซ่อนออกมาซะ อาจารย์คุระตะ ทำไมเธอถึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นี่มันห้องน้ำผู้ชายนะ <laughs> อาจารย์ เป็นอะไรไปล่ะครับ โอ้โห หนู คือว่าหนู มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ยัง ยังไม่ได้พูด ตอนนี้เธอใจเย็นลงหรือยังล่ะ ค่ะ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอใช่ไหมล่ะ ได้โปรดบอกผมมาได้เลยนะ ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรอ่ะ ผมจะฟังเอง และก็เราจะได้มาคุย เรื่องทุกอย่างได้ แล้วก็ตัดสินกันว่าทำไงดี เออ เออ จากนั้นฉัน เขาก็ ฟัง Misao อย่างนั้นเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นเสียงเราพูด โอเค เขาฟัง Misao พูด แต่อาจารย์บอกกับเราว่า อาจารย์ไม่ได้ฟังที่ Misao พูดไม่ใช่เหรอ เธอมาหาผมเมื่อวันก่อน ก่อนที่เธอจะหายตัวไปใช่ อันเนี้ย เธอมีบางอย่าง ที่จะพูด แต่ว่าตอนนั้นผมยุ่งมาก ผมไม่มีเวลาที่จะฟังเธอเลย ผมรู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่ผมช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ฟังเธอเลย เธอก็ไม่เคยมาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นอีกเลย ทำไมอาจารย์คุระตะถึงโกหกอย่างนั้นกันนะ ใช่ อาจารย์ฟังอยู่ แต่อาจารย์โกหกเรา มีบางอย่างที่คุณบอกผมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อาจารย์คือหนู หัวใจของหนู แหลกสลายไปแล้วค่ะ มันฟังดูโง่มากใช่ไหมคะ ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็ ร้องไห้อยู่ตรงนั้น ไม่เลย ผมก็เคยทำแบบเดียวกันทั้งคืนนั่นแหละ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กน่ะ อาจารย์ก็มีประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกันเหรอคะ ก็คุณเห็นผมเป็นยังไงกันล่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนะ แปลกไหมล่ะ เอออืม ก็คุณน่ะเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบคุณนะคะ อาจารย์ <laughs> ก็นะ ผมน่ะค่อนข้างเป็นคนที่น่าเบื่อแล้วก็เงอะงะเลยแหละ ใน สมัยเรียนน่ะ เข้าใจแล้วค่ะ น่าเบื่อ แล้วก็เงอะงะ ฟังดูเหมือนฉันเลยค่ะ เฮ้ย อาจารย์ เดี๋ยวเข้าหลังทำไมเฮ้ย แน่นอนว่าไม่หรอกนะ เธอน่ะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก อะอาจารย์ เธอไม่เหมือนกับยายผู้หญิงโง่ๆคนอื่นหรอก เธอทั้งใจดี แล้วก็เยือกเย็น ฉันน่ะชอบผู้หญิงอย่างเธอนะ อาจารย์ Misao เดี๋ยวอาจารย์ เออได้โปรดปล่อยฉันนะคะ มือของเธอนี่สวยมากเลยนะ เนี่ยนี่มันไม่ตลกนะคะ อาจารย์ เธอสวยจริงๆนะ Misao อืมอร่อย ไม่นะ Misao ทำไมเธอถึงวิ่งหนีผมล่ะ เธอเกลียดผมอย่างนั้นเหรอ ผมน่ะ เป็นคนที่ เอ้ยไม่ใช่ เธอน่ะยังชมผมอยู่เลยว่าผมน่ะเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่เหรอ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มานี่มา ทำไมมันเปิดไม่ออกอะทำไม เพราะว่าผมแบบทำเองแหละ ผมไม่อยากให้ใครมารบกวนพวกเรา ไม่นะ เปิด เปิดสิ ไม่ ไม่นะ ถอยไปห่างๆนะ คุณผู้ชม เสียงเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำนะ ตัวเกมมันทำเอง ไม่นะ ทำไมวะ ทำไมคุณถึงปฏิเสธผม ทำไมวะ ฮะ อย่าทำอย่างนั้นกับผมสิวะ อย่าทำสิวะ โอ้โห แล้วลากศพเข้ามาในห้องน้ำก็คือโดนอาจารย์ฆ่าตายครับ ไม่ได้หายตัวไป เฮ้ย ตอนนี้คุณก็เป็นของผมแล้วนะ อย่าบอกนะว่ามือที่อาจารย์ให้เราก็คือตัดมือของ Misao ออกมา ใช่ โอ้โห ตัดทิ้ง แล้วก็เอาเอาไปเก็บไว้ นี่มันฆาตกรโรคจิตอะดีนะผมเลือก ดีนะผมเลือก normal ending ก่อน เพราะว่าเกมนี้น่าจะยังมี two ending อีกครับ นั่นมัน อาจารย์คุระตะเป็นคนฆ่า Misao เหรอ โรงเรียนกลับมาเป็นปกติแล้ว เย้ Misao กำลังเรียกฉันอยู่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะไปไหนอะ ที่ว่าหาฉันเนี่ยก็คือ หาศพของ Misao ให้เจอ น่าจะใช่ครับ โอ้โห ถูกฝังอย่างนี้ซีดเลยอะ ถูกฝังนานแล้วด้วย หลายเดือน Misao ฉันเจอเธอแล้ว ขอบคุณที่หาฉันนะ Misao ท้องฟ้าสดใสแล้วสินะ Misao เธอต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานของเธอแล้ว ในตอนนี้ใช่เป็นอิสระแล้วจ้า แล้วจากนั้นครับ อ้าว นี่มัน ห้องประธานนักเรียนใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดว่าฉันควรจะบอกพูดขอบคุณคุณโอนิกาวาระนะ ถ้าฉันไม่ได้ช่วยเขาอ้าเขาอยู่ข้างในไหมนะ อ้าว เดี๋ยว ทำไมเธอถึงมายืนด้อมๆมองๆแถวนี้เฮ้อ เอออืม คุณโอโอนิกาวาระอยู่ที่นั่นไหมคะ โอนิกาวาระใครอ่ะ เออโอนิกาวาระที่เป็นประธานนักเรียนนะคะ พูดเรื่องบ้าอะไรวะ กูเนี่ยแหละประธานนักเรียน เข้าใจเปล่าโหประธานนักเรียน หยาบจังวะ ไม่มีไอ้คนชื่อโอนิกาวาระที่เป็นประธานนักเรียนโว้ย เอา เอา พูดหยาบคายไม่ดีเลยนะ โหหยาบคายอย่างนั้นไม่เหมาะเป็นประธานนักเรียนเลยโดนเลือกมาได้ไงเนี่ย เหมือนลุงแถวบ้านหรือเปล่าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้กลับมาเป็นปกติแล้ว อายากะ โยชิโนะ แล้วก็ที่เหลือก็ คนที่เหลือก็ได้จากไปแล้ว เพราะงั้นแล้ว อาจารย์คุระตะเป็นคนที่ฆ่า Misao แต่ว่า ดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจเขาด้วยซ้ำ คนที่ตายในอีกโลกนึงดูเหมือนจะถูกลบตัวตนออกหายไปจากโลกนี้เลยนะ แต่ ฉันไม่มีวันลืมหรอกสิ่งที่โยชิโนะและก็อาจารย์คุระตะได้ทำกับ Misao ฉันไม่มีทางลืมมันแน่ ฉันคิดว่าถ้าคุณโอนิกาวะตายอยู่ในอีกโลกหนึ่งเหมือนกัน ไหมนะ ฉันสงสัยว่าคุณโอนิกาวะจะตายในโลกหนึ่งไหม น่าจะแปลอย่างนี้ น่าจะดีกว่า เอ้ย ฉันสงสัยจังเลย ฉันไม่ได้เห็นคุณโอนิกาวาระแล้วก็อ้อยเลย หลังจากที่ หลังจากที่ฉันกลับมา แปลเพิ่มให้ ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เพราะงั้นแล้ว พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่แปลกจังเลยนะ เฮ้ย เธอตรงนั้นน่ะ หันหน้ามาที่ข้างหน้าเด้ แล้วก็สนใจกันหน่อย เฮ้ย สอนอยู่ หนูขอโทษค่ะ ปกติหนูก็ไม่จดอยู่แล้ว แล้วคนเล่นเกมข้างหลังทำไมจานถึงไม่ กิ๊กกิ๊ก มีคนหัวเราะอีกแล้ว Misao ยังคงหายตัวไปอยู่ ศพของเธอ ไม่ได้ถูกพบอีกเลย แล้วก็ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลยด้วย บางทีเธออาจจะไม่ถูกเจออีกเลยก็ได้นะ แต่นั่นก็ไม่เป็นไรหรอก มิ Misao ก็ได้ยิ้มในตอนจบ ฉันมั่นใจว่าเธอน่ะต้องถูกปลดปล่อยจากความเจ็บปวดแล้วแน่ๆ ฉันดีใจด้วยนะ Misao อ้าว ยืนเป็นสแตนข้างหลังโทมะเฉย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Normal Ending เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ Bad End กันเลยแล้วกันนะ Bad End นี่ก็น่าจะเป็นการสังเวยโทมะแทนนะ
เอาละครับก็ มาพบกับฉาก
โอเคครับจบ Bad End กันเถอะ เอาละน้องแว่นอุดหูปิดตาไว้ให้ดีนะ มา เดี๋ยวจะไปแล้ว นี่แน่ ขอกฟรีขอกฟรี ฉันไม่คิดว่า ฉันไม่คิดเป็นคนอื่นเลยนอกจากโทมะ แต่ว่า Misao อาจจะเกลียดเขาก็ได้ นี่แน่ Misao ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ขอโทษนะ ไปขอโทษในโลกหลังความตายเถอะ เฮ้อไปขอโทษในโลกหลังความตายเถอะนะ โทมะเอ๋ยอาจารย์คุรตา เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย อ่ะ หนูถวายของบูชาครบแล้วค่ะ Misao น่าจะถูกช่วยไปแล้ว และก็เป็น flashback ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ โอเค flashback นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ไปรีบๆไปเลยแล้วกัน มา flashback ก็น่าจะเหมือนเดิม มา เอาเลยค่ะ หนูเล่นตามบทแล้วค่ะ อืม มีใครอยู่ตรงนั้น และอาจารย์ก็เข้ามา โอเค และอาจารย์ก็พาตัวไปที่ห้องพักครู เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ยัง ยังคุยกันไม่เสร็จอีกเนี่ย หัวใจของหนูแตกสลายเนี่ยอาจารย์ มันบทเดิมค่ะ เร็วๆ อาจารย์รีบฆ่าหนูที เนี่ย อุ๊ย นี่ไงรีบตบเลย ไป Misao ทำไมวิ่งหนี Misao วิ่งจุกรอบๆนี้ก็ได้นะ มาครับ อาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
วิ่งจูรอบๆเนี่ย
ในที่สุด
วน
นั่นมัน ดูสิ ท้องฟ้ากลับเป็นปกติแล้ว ต้องขอบคุณเธอจริงๆเลยนะ ความสาปได้หายไปแล้ว อ่ะ อาจารย์ อาจารย์เป็นคนฆ่า Misao เหรอคะ เอาน้อง แล้วน้องจะปากโป้งทำไม รีบพูดตอนนี้มันก็สายไปแล้ว เข้าใจละ เธอก็เห็นมันอย่างนั้นสินะ อ่ะ เขา เขาจะฆ่าฉันด้วยเหรอ อ่ะ อาจารย์นะ หนู หนูจะไม่บอกใครเรื่องนี้นะคะ ฉันต้องรีบหนีแล้ว นะ หนูสาบานนะคะ หนู อ่ะ อาจารย์ <laughs> อาจารย์ วิ่งชาร์จเลย <laughs> มันทิ้งหนูไป เกิดอะไรขึ้นเหรอ เธอยังไม่กลับบ้านอีกหรือไงเนี่ย อาจารย์ ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ บอกผมมาได้ทุกอย่างเลยนะ คือ คือหนู หนู หนูทะเลาะกับเพื่อน และ และหนูขอโทษไปแล้ว แต่ แต่เธอไม่ยอมเป็นเพื่อนกับหนูอีกต่อไป คนนี้ชื่อมิโฮะ เข้าใจละ นั่นคงจะเครียดน่าดูนะ มาโฮ มาโฮเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของหนู เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่หนูมี ถ้าไม่มีมาโฮแล้วก็หนูต้องอยู่คนเดียว <laughs> ใจเย็นครับ ก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวเธอน่าจะยกโทษให้เธอเลยอะ เข้มแข็งไว้หน่อย การร้องไห้ไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก เอาละ ตอนนี้ดีขึ้นยัง อ่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ เธอควรกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปส่งเอง และก็เป็นเหยื่อรายต่อไปที่อาจารย์เล็ง แล้วก็อีกต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือฉากจบอีก Bad End หนึ่ง โอเคครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ใน True Ending ละกันครับ เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม